กรณีความน่าสนใจของการบินไทย
เออนะครับ
Market Cap พี่ท่านเนี่ย
ครับ
5 แสนล้านแล้วนะ
500,000 ล้านละ
แต่ต้องบอกว่าการบินไทยเนี่ยปัจจุบันไม่ได้ถูกรวมอยู่ในการคำนวณของดัชนีสำคัญไม่ว่าจะเป็น SET 50 SET 100 SET HD นะฮะ
ครับ
SET 50 FF อะไรต่างๆ เหล่านั้นไม่ได้อยู่นะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ ครับ
แต่อย่างไรเสียหุ้นการบินไทยก็ต้องถูกคำนวณรวมอยู่ในตัวของดัชนี
ใช่ใช่
แต่ทีนี้นัยยะที่แตกต่าง
ครับ
ของการไม่ได้อยู่ในดัชนีสำคัญสำคัญเหล่านั้นที่กล่าวถึงไปเมื่อครู่
อ่าฮะ ครับ
นะฮะนั่นก็แปลว่าการบินไทยเนี่ย ไม่ได้อยู่ในข่าย
อือหือ
ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข
ครับ
ของการที่จะต้องใช้มาตรการ cap weight ที่ 10%นะ
อ้าวไม่ได้อยู่เงื่อนไขเพราะไม่ได้อยู่ใน SET50 SET100
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านหากยังจำกันได้
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยประกาศเริ่มใช้เกณฑ์ cap weight
ครับ
10% มาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม
อืม
นะซึ่งก็แน่นอนนะฮะมันก็มีการคาดการณ์แล้วก็มี
ครับ
การสรุป
ครับ
ว่ามาตรการนี้ออกมาเพื่อ รองรับ
อือหือ
เดลต้าโดยเฉพาะ
อ่า
เดลต้าเนี่ยนะฮะในอดีตมาจนถึง
ครับ
1 กรกฎาคม
อือหือ
เป็นหุ้นที่ถูกใช้ทำดัชนีอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
อ่า อ่าใช่ใช่ปฏิเสธไม่ได้
มันเห็นกัน ชัดเจนแจ่มแจ้ง
อ่า อ่า
เป็นที่ประจักษ์
ใช่
เดลต้าเป็นหุ้นที่เอาไว้ทำดัชนี
อือหือ
นะ
ครับ
เนื่องด้วยเดลต้ามี free float ที่ต่ำ
ใช่
เนื่องด้วยราคาหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็ส่งผลทำให้เดลต้า
อือหือ
มี Market Cap สูงที่สุดในตลาด
อ่าใช่
ฉะนั้นถ้าไม่มีเกณฑ์ Capped Weight แล้วไซส์
ครับ
นะฮะน้ำหนักการคำนวณที่มาจากเดลต้ามันก็จะสูงกว่าหุ้นอื่นอย่างมีนัยสำคัญ ฉะนั้น
อือหือ
หุ้นเดลต้าเองก็ถือว่าเป็นตัวชี้เป็นชี้ตาย
อ่าอ่าอ่า
จะให้ตลาดหุ้นขึ้น
อือหือ
ก็ไล่ราคาเดลต้า จะให้ตลาดหุ้นลงก็กดราคาเดลต้า
อ่า ครับ อ่าอ่าใช่ครับ
นะฮะแต่นั่นเองทั้งหมดทั้งมวลมันก็นำมาสู่ประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของ distorted index นะฮะหรือที่เรียกว่าภาวะดัชนีตลาดบิดเบือน
อืม อืมอืมอืม
บางทีเห็นตลาดเขียว
อ่าอ่าครับ
เฮ้ย แต่หุ้นแบงค์ทำไมลงวะ
อ่าหุ้นพลังงาน
หุ้นพลังงานก็ลง
เออหุ้นใหญ่ๆ blue chip อื่นๆลงหมด
ค้าปลีกวัสดุก่อสร้างอะไรลงหมด
อ่า
อ้าว
แต่ดัชนีเขียว เออ
ไปดู อ๋อ เดลต้าบวก
อ๋อตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวเออ
ในทางกลับกัน
ครับ
เวลาตลาดมันแดง
เออเอออุ้ย
อ้าว เฮ้ย แบงก์ก็บวกดี
พลังงานก็มา ค้าปลีกก็ขึ้น
แล้วทำไมหุ้นแดงอ่ะ
เออเออไปดู
อ๋อ เดลต้าลง
เออ
เนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้นะภาพ
มันมักจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
เออเออครับ
มันก็เลยทำให้เวลามองภาพของดัชนี ถ้าดูแค่ตัวดัชนี มันอาจจะไม่ได้เห็นสถานการณ์หรือความเป็นไปที่แท้จริง
อ่าใช่ใช่
ของตลาดหุ้น
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะนั่นจึงเป็นที่มาเลยเป็นสารตั้งต้น
ครับ อือหือ
นะของการคลอดมาตรการ Capped Weight ที่ 10% ออกมา
อ่าอ่าใช่
ซึ่ง Capped Weight ตรงนี้ ก็ถูกบังคับใช้กับหุ้น ในกลุ่มที่อยู่
ใน SET50 และก็ SET100
อันนี้เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยเป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยพวกที่ถูกจัดอยู่ในดัชนีพิเศษต่างๆดัชนีสำคัญสำคัญ
อ่า
นะ
ครับ
การบินไทย
อือหือ
resume trade มาเมื่อ 4 สิงหาคม
ครับ
บูรพากับสุประชัยเนี่ยก่อนเขา resume trade กลับมาก็ยังบอกเอ๊ะมีโอกาสจะได้เข้า fast track ไหมเนี่ย
อ่าตอนแรกก็เอ๊ะดูแล้วน่าสนใจนะเพราะจำนวนหุ้นต้อง28,000กว่าล้านหุ้นนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ขึ้นมา10 บาทเนี่ยโอ้โหหลายแสนล้านนะมูล cap นะมูลมา market cap นะ หลายแสนเลยนะ
คือเงื่อนไขของ fast track ก็คือว่าหากเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
ปิด การซื้อขายวันแรก
วันแรก
มี market cap ที่ ติด top 20 ถูกไหมฮะคืออยู่ใน
อืมอืม ครับ
20 อันดับแรก
อ่าใช่
ก็จะได้รับการนำเข้าคำนวณในดัชนี SET50 Index ทันที
อืม
แบบอัตโนมัติ
อ่าแบบอัตโนมัติ
อีกหนึ่งเงื่อนไขคือถ้าเอาไม่ไปใช้เงื่อนไขติด
ครับ
Top 20 คือหากมี
อืม
Market Cap มากเกินกว่า 1% ของ Market Cap ตลาดโดยรวม
อ่าอ่า
ก็จะเข้า SET50 โดยอัตโนมัติอีกเช่นกัน
อ่าใช่
ในเงื่อนไขของ Fast Track
ในเงื่อนไข Fast Track
Fast Track คือเลนด่วนเลนพิเศษ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะแต่นั่นเองมันเป็นเงื่อนไขสำหรับหุ้น IPO
อ๋อ IPO นะเออ
ที่เข้ามาทำการซื้อขายเป็นวันแรกนะ
ครับอืม
ก็ต้องบอกว่าบูรพากับสุภชัยอาจจะ
อืม
อ่อนต่อข้อมูลไปสักนิดหนึ่งในเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
เลยไม่ได้คำนึงถึงว่ามันเป็นเงื่อนไขที่บังคับใช้
อ่า อ่าชอบ
กับ IPO เท่านั้น
อ่าหุ้นเก่าๆหุ้นรีซูมไม่ได้ไม่ได้นะครับ
โอเคก็เป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยแต่เอาเป็นว่า
นะ เออ ครับอืม
ข้อเท็จจริงวันนี้
อืม
การบินไทย
ครับ
กลับเข้ามาซื้อขาย
อ่าฮะ
ราคาพุ่งปรี๊ดเป็นจรวด
เออใช่
Market Cap ณราคาปิดเมื่อวานนี้
อืม
503,799 ล้านบาท
ครับ
ก็ต้องบอกว่าสูงเป็นอันดับ 6 ของตลาดหุ้นไทย
อืม
ณวินาทีนี้
อ่าณวินาทีนี้
นะ
ครับ
แต่ด้วยความที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขจะเข้า Fast Track ได้นั่นก็แปลว่าไม่ได้อยู่ใน
อืม
SET 50 ไม่ได้อยู่ใน SET 100 ถูกไหมฮะ
อ่าใช่ ครับ
ก็เลยมีการมองไปถึงว่าอ้าวแบบนี้ รอบคำนวณ
อืม
หน้าก็คือครึ่งแรกของปี 2569 การบินไทย
อืม
<coughs> ก็น่าจะถูกบรรจุ เข้าคำนวณ
ครับ
อย่างแน่นอนถูกต้องไหมเพราะ Market Cap สูงสุดเป็นอันดับ 6 เลยนะตอนนี้
ถ้าดูเบื้องต้นถ้าดู Market Cap ใช่มีโอกาสเข้าแต่มันมีเงื่อนไขว่า การบินไทยเข้ามาไม่ถึง6เดือนไงเพราะเข้าวันที่4เนี่ยถ้านับไปถึงสิ้นปีเนี่ยมันไม่ถึง6เดือนเพราะฉะนั้นรอบไตรมาสรอบครึ่งปีแรกของปีหน้าในแง่ของการ จัดหุ้นเข้าไปใน SET50 SET100เนี่ยการบินไทยยังไม่ได้นะเพราะเข้ามาไม่ถึง6เดือน
คือมันต้องเป็นหุ้นที่ซื้อขาย
ครับ
อยู่ในตลาดก่อน การจัดหุ้นเข้าคำนวณเนี่ย
อ่า
ไม่น้อยกว่า 6 เดือน
ไม่น้อยกว่า 6 เดือนใช่ไม่น้อยกว่า 6 เดือนเพราะการบิน
การบินไทยเข้ามา4 สิงหาคม
4 สิงหาเพราะนั้นถ้านับไปถึงสิ้นปีไม่ถึงไง ไม่ถึงไหม
ก็ได้แค่ 4 เดือน
ไกลแค่ 4 เดือนไม่ถึงไม่ถึง
อ้าวงั้นก็แปลว่าต้องรอไปถึงครึ่งหลังของปีหน้า
ครึ่งหลังของปีหน้านะฮะอันนี้นี่ไงอีกยาว
ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้
รอครึ่งหลังของปีหน้านะ
ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ว่าถ้าต้องรอถึงครึ่งหลังของปี 69 ก่อนที่การบินไทยจะถูกนำเข้าคำนวณในดัชนี
ครับ
SET 100 SET 100 SET 100 กับ SET 50 เนี่ย
ครับ
นะฮะนั่นก็แปลว่าการบินไทยจะซื้อขายอยู่ในตลาดด้วย Market Cap ใหญ่บึบ
<laughs>
เสมือนหนึ่งเป็นเด็กโข่ง
เด็กโขงเด็กโขง
เป็นเด็กโข่ง
เออ
นะแต่ที่สำคัญ ที่สุดเลยเนี่ยสำคัญ
ครับ
ยิ่งกว่าประการอื่นใดเลยนั้น
อือฮึ
คือการบินไทยจะซื้อขายนอกเงื่อนไข
อือฮึ
ของมาตรการ Capped Weight ที่ 10%
อ๋อ นอกเงื่อนไขนะเออ
นั่นเองก็แปลว่า Market Cap เท่าไหร่
โอ้โหอ่าฮะ
ก็คิดเปอร์เซ็นต์มันตามนั้นแหละ
เออเออเออใช่
ถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
เมื่อก่อนบอกเดลต้ามันเคยขึ้นไป 15% แต่พอมีมาตรการออกมาเองก็ถูก
อ่า
cap ไว้ที่ 10% นะ
เออใช่
ในการเอามาคำนวณ เป็นน้ำหนักต่อดัชนีแค่
ใช่ใช่
10%
อ่า
แต่การบินไทยจะอยู่นอกเงื่อนไขตรงนี้ไปจนถึงอย่างน้อยที่สุด
อืม อืมโอ้โห
คือสิ้นสุดครึ่งแรกของปี 69
โอ้โห <laughs> อึก
นี่ก็มีเวลาให้
โอ้โห
การบินไทยได้ทำหน้าที่ประหนึ่งมารับไม้ต่อจากเดลต้าไปได้อีกหลายเดือนนะ
อ่าฮะ อีกหลายเดือนเออโอ้500,000 600,000 700,000 800,000อุยไปเรื่อยๆนะ โอ้
ผมขออนุญาตทำตัวเลขเร็วๆเลยได้ไหมตอนนี้
ครับ
Market Cap หุ้นไทยเท่าไหร่15 16 ล้านล้านถึงไหม
ประมาณ16 ล้านล้านครับคุณ
ประมาณโดยประมาณนะ 16 ล้านล้าน
โดยประมาณโดยประมาณโดยประมาณฮะเดี๋ยวผมขอดู
ผมขอดีดลูกคิดเร็วๆเลยท่านผู้ชมอันนี้ขออภัย
อือฮึ อือฮึ
ก็ต้องเอา 500,000 ตั้ง
ครับ
หารด้วย
อ่า10
16 ล้าน
16ล้านตอนเนี้ย
ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ
มันต้องเอาเดี๋ยวนะ
ครับ
500,000 กับ16 ล้านล้านใช่ไหม
ครับ
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
อือฮึ
500,000 หาร16 ล้านทำไมผมได้แค่ 3% กว่า
อืม อ๋อ500,000กับ16ใช่ครับเอ้ยเฮ้ยแต่ไม่ใช่ อืม
อ๋อรู้แล้ว
ครับครับ
มันก็ได้แค่ 3% กว่านะ
อือฮึอือฮึ ต้อง
เดี๋ยวนะ
16 ล้านนั้นอ๋อเพราะมัน500,000ถ้า5 ล้านเนี่ย30%ถูกป่ะคุณหมา
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นละ5 ล้านก็ต้อง ไอ้ 500,000ก็ต้อง
ถ้า 3% กว่า
3% กว่า
เอ๊ะ
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตไปคำนวณนิดหนึ่งนะแต่เอาแล้วพอมันอยู่นอกเหนือเกณฑ์
อ่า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 
cap weight ตรงเนี้ย
ครับโอ้โห
ก็เท่ากับว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่ก็คำนวณมันไปตามนั้น
อ่าอ่ามาเท่าไหร่ไปเท่านั้น
มาเท่าไหร่ไปเท่านั้นเลยนะ
ครับ
โอเค
อือหือ
ก็น่าจะเป็นตัวมาแปะมือ
อือหืออือหือ
<laughs> เดลต้าได้
ครับ
ในบางส่วนคือเดลต้าวันนั้นเนี่ยที่น้ำหนักเขาเยอะๆ
อือฮึ
Market Cap เขาไปถึง 1.5 1.6 1.7 1.8 ล้านล้าน
อ่าใช่ครับ
ถูกไหม วันนี้การบินไทยอยู่ที่ 5 แสนล้าน แล้วก็มี
อือฮึ
แนวโน้มมีท่าทีว่า
ครับ
Market Cap เนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่ Market Cap สูงขึ้นมา
ครับ
น้ำหนักในการคำนวณดัชนีมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ ใช่เอาง่ายๆคือคิดอย่างเมื่อวานนะคุณนะฮะเมื่อวานการบินไทยบวกไปบาท70
อืม
มีผลต่อดัชนีเนี่ย 3.76 จุดนะ
อือหือ
บาท70เมื่อวานของการบินไทยเนี่ย
ครับ
แค่ตัวเดียวนะ 3.76 อ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวนะบาท70นี่มันก็ประมาณสัก10เมื่อวานบวกไปมากกว่า 10%นะบวกไป 11% โดยประมาณ
อ่า ประมาณนั้น โดยประมาณครับ
มีน้ำหนักต่อดัชนี3จุดกว่า
3จุดกว่า 3.76 อ่ะ คือถ้าเทียบเอาการปรับขึ้นของเดลต้ากับตัวของการบินไทยน่าคิดเหมือนกันนะครับคุณฮะ
อืม
เดลต้าเนี่ยคิดไม่ยากคือ1บาทต่อ1จุด
ครับ
แต่การบินไทยเนี่ยมันไม่ใช่1บาทต่อ1จุดได้ไงเพราะรู้จาก1บาท70เนี่ยมันปาเข้าไป 3.76 เท่ากับว่าแค่50ตังค์ก็มีผลต่อ1จุดแล้วหรือไม่
อืม
อันนี้ถือว่าแค่ขยับขึ้นแค่ช่องเดียวนะ ไปเลยเหมือนกันนะครับ
ส่วนกรณีที่ว่าขณะนี้เนี่ยถ้าเปิดดูค่าสถิตินะฮะหรือว่าตัวเลขสำคัญทางการเงิน ในส่วนของการบินไทยเนี่ยปัจจุบันยังไม่แสดงอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิหรือว่า PE ratio
อืม
นะตรงนี้มันก็เกิดคำถามว่าทำไม
ครับ
การบินไทยยังไม่มี PE คือการคำนวณ PE อย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะมันจะเป็นการคำนวณจากผลกำไร
ครับ
ที่เป็นสุทธิต่อหุ้นเนี่ย
อือฮึ
4ไตรมาสย้อนหลัง เทียบเคียงกับราคาปัจจุบัน
อืม ใช่
ก็คือเอา4ไตรมาสบวกรวมกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็มาเป็นตัวหาร
อืม
ราคาหุ้นบนกระดาน
ใช่ใช่
ก็จะออกมาเป็น PE ratio
อือฮึ
นะฮะ แต่ด้วยว่าในปี 2567 คือปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งการบินไทยเนี่ยยังคงอยู่ในแผนฟื้นฟูกิจการ
ใช่
มันมีเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ก็เรื่องหนึ่งปรับโครงสร้างทรัพย์สินก็เรื่องหนึ่ง
ครับ อืม
มีการตีวัดมูลค่าทรัพย์สินอะไรกันใหม่
ครับ
มันเลยทำให้ต้องมีการบันทึกรายการทางบัญชี
ใช่ใช่
นะฮะที่มันก็ต้องถือว่าไม่ได้เป็นปกติวิสัย
อืมอืมอืม
เพราะหุ้นมันอยู่ในแผนฟื้นฟู
ใช่ครับ
ฉะนั้นการจัดทำบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ว่ากันไปตามเรื่องราว
อือฮึ
ตามเงื่อนไขของการฟื้นฟูกิจการ งั้นก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นปกติวิสัยถูกไหม
ใช่ อ่า
แล้วก็ปี 67 เนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่ายังมีผลขาดทุนสุทธิ
อือฮึ
อยู่ 26,934 ล้านบาท
ใช่
ฉะนั้นแค่คิดคำนวณเอาไตรมาส 2 ปีนี้ที่แจ้งออกมาแล้วถูกไหม
อือฮึ กำ
กำไรมันเท่าไหร่หมื่นหนึ่งหมื่นสอง
12,000 ล้านมั้งถ้าจำไม่
11,000กว่า12,000ประมาณนี้นะ
ครับ
มันยังไม่เพียงพอในการที่จะทำให้
อืม
ผลประกอบการ4ไตรมาสเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นบวกได้
อ่าใช่
ถูกไหมฮะก็เท่ากับผลประกอบการยังติดลบ
ครับ ยังติดลบอยู่
ย้อนหลังกลับไป4ไตรมาสนะงั้นถ้าผลประกอบการติดลบมันก็ไม่สามารถที่จะนำมาคำนวณ
อ่า
PE ratio ได้
อ่าใช่
ฉะนั้นก็เดี๋ยวดูว่าไตรมาส3ถ้ากำไรต่อเนื่อง
อ่า
ตรงนี้มันอาจจะทำให้4ไตรมาสเนี่ยกลับมามันมีกำไรละ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วกลับมามีกำไรก็จะเริ่มคำนวณ PE ได้แต่ถ้าจะเอาให้เห็น
อือหือ
มูลค่าทางพื้นฐานจริงๆเลยเนี่ย
อือหืออือหือ
ผมว่าอาจจะต้องรอหลังไตรมาส4
อ๋อก็ปิดงบปีนี้เลยละ
ก็คือให้ใช้ผลประกอบการ4ไตรมาสก็คือของปีนี้ทั้งปีเลย
มันจะแสดงเขาเรียกว่าข้อมูลที่ชัดเจนละเพราะมันจะไม่มีรายการพิเศษที่เกิดขึ้นในปี 67ออกมาละ
ถูกต้อง มันจะสะท้อน operation ได้ดีขึ้น
อ่า
และตรงนั้นเองเนี่ยมันก็จะเห็นถึงความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดในการสร้างกำไรของการบินไทยได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อือหือ อ่า อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น ข้อมูลจากทางดร.สอนพลตุลยะเสถียรรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรและโครงการกลยุทธ์หัวหน้าสายงานพัฒนาความยั่งยืนตลาดทุน
อือหือ
และหัวหน้ากลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
นี่ท่านเอาพื้นที่ตรงไหนไปใส่ตำแหน่งบนนามบัตรเนี่ย
<laughs> โอ้
อ่านยังเหนื่อยเลย
<laughs> เยอะจริงหลายตำแหน่งหลายตำแหน่ง
ด้วยความเคารพแต่ดร.สอนพลท่านคือรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ละกันเอากันชัดๆง่ายๆเนี่ยแหละฮะก็ในประเด็นเรื่องของ
ครับ อ่า ใช่
PE อันนี้คือสิ่งที่ท่านก็อธิบายมาให้ฟังนะฮะ
อืม ครับ
ฝ้าของคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์กรุงศรี ก็กล่าวถึงนะฮะว่าประมาณการหุ้นการบินไทยเนี่ยในแง่ของราคา ถ้าจัดทำประมาณการแบบพรีเมียมนะ
อือหือ
โดยกำหนดหรือวางสมมติฐาน PE ratio ที่ระดับ 15 ถึง 20 เท่า
ครับอ่า
15 ถึง 20 เท่า
ครับ
อันนี้ผมขออนุญาตเปรียบเทียบ สักนิดหนึ่งดูอย่างกรณีของไทยแอร์เอเชีย
อือหือ
AAV PE เท่าไหร่เนี่ย พี่สุภชัยเปิดขึ้นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ของผมอยู่ๆทำไมมันช็อตไปดื้อๆอย่างนั้น
AAV ตอนนี้ PE อยู่ที่ระดับ 2.95 เท่า
PE นะ
PE ครับ PE
เหรอโอ้ทำไมมันต่ำจัง
ครับอันนี้ของ <laughs> อันนี้ของ AAV นะครับ
ดู BA ให้หน่อยสิฮะ
2 BA นะครับ BA ล่าสุด BA เนี่ย 9.41 เท่าBA นะฮะครับ
โอเคฉะนั้นถ้าเอาสมมติฐานที่คุณกรภัทรวางไว้
อ่าฮะ
15-20 เท่า
ครับ
ราคาหุ้นการบินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 14-18 บาท 50 สตางค์
อือหือ
ฉะนั้นเนี่ยที่ระดับราคาในปัจจุบัน
ครับ
คุณกรภัทรก็ระบุว่ามันเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยง
อืม
ได้เท่านั้น
<laughs> ที่รับความเสี่ยงได้เท่านั้นนะ
แต่ก็โอเคนะมันก็ประมาณนั่นแหละ
<laughs> เออ ครับอืม
คือราคามันไล่กันขึ้นมาเยอะไง
ใช่
แต่ถ้ายึดโยงตามที่
อือฮึ
วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้
อา
จงกล้าเมื่อคนอื่นกลัว
ครับ <chuckles>
และจงกลัวเมื่อคนอื่นกล้า
เออ
ไอ้กลัวเมื่อคนอื่นกล้านี่ก็ดูแลดูจะปลอดภัยดี
อะฮะ อา conservative
แต่ไอ้กล้าเมื่อคนอื่นกลัวเนี่ย
เออ
มันก็มีทั้งเคสที่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
แต่ต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อย
อา อาเป็นส่วนน้อย
<laughs> ส่วนใหญ่นี่เห็นตายกันเป็นเบือมานักต่อนักแล้วนะ
เออ เออแต่ไอ้สำเร็จส่วนน้อยนี่มันสำเร็จมันได้เยอะไง <chuckles> ได้เยอะนะ <laughs> High risk high return ใช่ป่ะ <laughs> เออนะฮะ
อีกหนึ่งความเห็นคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส
ครับ
ท่านก็กล่าวไว้นะฮะว่าการปรับขึ้นของราคาหุ้นการบินไทยเกิดจาก free float ที่มีค่อนข้างน้อย
อืม
ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ล้านหุ้นเท่านั้น จากจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะหุ้นที่ออกและชำระแล้วเนี่ย 28,000 ล้านหุ้น
ครับ
ขณะที่หุ้นที่ถูกเงื่อนไข silent period นะครับหรือว่าห้ามซื้อขาย
อือฮึ
ก็จะเริ่มนะฮะนำออกมาขายได้ที่สัดส่วน 25% หลังจากครบ 6 เดือนไปแล้ว ก็คือนับตั้งแต่
อา
4 สิงหาคมเป็นต้นไป
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจึงมีแรงเก็งกำไรเข้ามามากในช่วงนี้ ซึ่งปัจจุบันนั้นราคาหุ้นการบินไทยบนกระดาน
ครับ
ก็ถือว่าวิ่งแซงปัจจัยพื้นฐานไปแล้ว
อืม
นะฮะดังนั้นจึงแนะนำว่าให้ เข้าลงทุนในลักษณะเป็นการ trading
อืม
นะฮะหรือว่าซื้อขายในระยะสั้นเพียงเท่านั้น
อันนี้ก็จะสอดคล้องกับบริษัทหลักทรัพย์ KGI เหมือนกันนะครับที่ประเมินว่าราคาหุ้นการบินไทยที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยถือว่าราคาเกินพื้นฐานไปแล้วเช่นกันนะครับแต่เหตุที่มีการปรับตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องก็เป็นปัจจัยทางเทคนิคที่หุ้นการบินไทยเนี่ยซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีสภาพคล่องค่อนข้างจะต่ำก็คือ free float เนี่ยประมาณแค่ 2,000 ล้านหุ้นเท่านั้นเองนะฮะจากจำนวนหุ้นทั้งหมดคือ 28,000 ล้านบาทเนื่องจากว่ามีการ lock up ไว้นะครับในแง่ของหุ้นที่มีการแปลงหนี้เป็นทุนนะครับก็อย่างที่เรารับทราบคือ lock up ไว้1ปีแต่ว่าหลัง6เดือนเนี่ยสามารถขายได้ 25% นะครับนอกจากนี้นะฮะความเป็นไปได้ว่านักลงทุนสถาบันและกองทุนเนี่ยน่าจะทยอยเข้ามาซื้อหุ้นการบินไทยนะฮะซึ่งมีการมองล่วงหน้าไปถึง1ปีข้างหน้าว่าการบินไทยเนี่ยน่าจะเข้าSET50ได้นะครับโดยจากราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยทำให้มูลค่าหลักทรัพย์หรือว่า Market Cap ของการบินไทยเนี่ยมันมีมากกว่า 400,000 ล้านขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นอยู่ใน top 10 นะฮะที่ทำให้เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนสถาบันและก็กองทุนต่างๆนะครับทั้งนี้แล้วตามเกณฑ์นะครับของหลักทรัพย์ของการบินไทยเนี่ยหาก6เดือนไปแล้วนะครับ6เดือนในรอบของมิถุนายนมกราถึงมิถุนา
ก็คือตามเกณฑ์
ครับ
ที่ต้องพิจารณาเรื่องของการซื้อขาย 6 เดือน
ครับ
นะฮะ ก็น่าจะไปเข้าเอาในรอบของกรกฎาคมถึงธันวาคมปีหน้าก็อย่างที่เรานำรายงานไปเมื่อครู่คือครึ่งหลัง
อ่า
ของปี
ครับ
69 ขณะที่ปัจจัยพื้นฐาน
ก็เขาให้ไว้ที่8บาทนะฮะ
อันนี้ทำราคาไว้ 8 บาทนะ
8บาท8บาท
ในส่วนของ KGI
ใช่ใช่
โอเค
ครับ